สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน OFFlCAL ค่ะ บรรยากาศตอนนี้สี่โมงเย็นค่ะพี่น้องป๊าดบ้านหลังนี้เพิ่นมาอยู่ดีแท้ บ้านหลังนี้เพิ่นมาอยู่ดีแท้น้องแฝดค่ะ ไปซื้ออัน อันนี้มาบ่ลูก
Power bank
ฮะ
ไปซื้อ power bank
ซื้อมาแต่ไส
เซ็นทรัลค่ะ
โอ้ไปเซ็นทรัลนำกัน
ย่างไปเซ็นทรัลหน้าแหล่บ่ล่ะ
ย่างไปเซ็นทรัลป๊าด
กิโลหนึ่งไปกลับ
เอื้อยก็เราก็มาแต่เซ็นทรัลไปซื้ออันนี้คือกันล่ะ
สวัสดี
ไปกลับ
นี่
ครับอันนี้ชื่ออะไรครับผม
สองโลกว่า
อันชื่อป๋อมแป๋มแปมแปมค่ะ
เมื่อคืนเห็นรถจอดอยู่ข้างทางอยู่นะครับ
นอนหลับ นอนไปเลย
เปิดกระจกนอนฉันจะเอาน้ำเข้าไปสาดอยู่
ขอฟิลเตอร์แหน่เดี๋ยวว่าผ่านน้ำเข้าไป
สวัสดีคุณอุ้ยสองพันแล้ว
ไปซื้อของค่ะพี่น้อง
ฮ้อนแรงค่ะ
ขนค่ะแผนก เริ่มแล้วอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
ใช่ค่ะ อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ฝั่งซ้ายมีบ่ขอฝั่งซ้ายหน่อยค่ะ
เสียบขนแยกซ้ายขวาเด้อพี่น้อง มีทั้งซ้ายทั้งขวา แยกกัน ลองทรงก็มองได้เหลือกี่คน
สวัสดีค่ะ ครบแก่งนี่ล่ะ
โอ๊ย ครบเลิศ เลิศเลิศ
ป้าสิมาทายเนาะยันเป็น
อ่าโถน้ำฟรีมาแล้ว
เอาเงินมากู้แหน่ เอามาให้อั่นกู้แหน่จักสี่หมื่นห้าหมื่น
จะได้เลี้ยงน้ำบ่บ่มาถ่ายคอตูมจักเถื่อ
ร้อยละห้าสิบตังค์มาอยู่คอตุ่มมาฮอดยามใดคอตุ่มก็เสียบขนแล้วเบิดล่ะ อิหยังน้อผู้เฒ่า ทางพู้นเฮ็ดอิหยังน้อคือย้อนแย้ๆเนาะน่ะ นะครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว ไปนำหาลูกสาวกันบ่ทันได้พ้อกันเดะมื้อนี้ อยู่ยังไง เอ้า รถไปหาอิหยังล่ะบัดนี้รถแม่ปอ ไปโดนอะไรเฉี่ยวมานี่ อืม ลูกสาวอยู่ไสล่ะพี่น้องป๊าดอยู่นำพี่ๆแอดมิน อยู่นำแม่กัน ไปย่างถามข่าวเพิ่นก่อนกินข้าวกินน้ำหรือยัง กว้างค่ะพี่น้อง ป๊าด โอ๊ยสำบายใจ มีหมู่หลายพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่อาบน้ำหรือยังครับ
อุ๊ย เอิ้นเฒ่าหลายเถาะ
โอ้ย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 โทรศัพท์ใหม่ด้วยโอ้ย iPhone สิบห้าด้วย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์ครับ
แฟ นเท่าไหร่เนี่ยลูก
แม่มาจากไหนค่ะ
กี่หมื่นเนี่ย
แม่มารถ
ฮะสี่หมื่น
พร้อมปู
แม่แม่มารถบขสค่ะเพิ่งมาหอดค่ะ
ครับครับจะสัมผัสหมดแล้ว
เมื่อวานครับเป็นยังไงบ้างผลงานน้องฮักแพง
มา เราก็ตื่น เอ๋อเหลอแรงในช่วงนี้
เปิดแม่ยาแม่แม่ตรวจคืองามแถม
เดี๋ยวเอาทีละคนอิหยังเกาะจ้า
เมื่อคืนเป็นยังไงครับประทับใจบ่ครับผลงานน้องสำหรับ
ถือว่าโอเคทำได้ดี
ครับ
แล้วก็พัฒนาขึ้นทุกวัน
อืมครับผมเมื่อคืน
อันนี้แม่ใหญ่แล้วจะมีแม่ใหญ่แม่ใหญ่หนึ่งแม่ใหญ่ป้าย
แม่น อันนั้นคุณครูค่ะ อันนั้นเขาเป็น ผอ. ครูฝ้ายค่ะ ครูฝ้าย
เอ้ายกมือไหว้แม่อย่างไงลูกนะเห็นแม่ไหมอย่าง
ค่าไลฟ์สด สวัสดีครับผม
แม่แม่ทวด
ป๊าด พ่อนมมาดีคักแท้
นี่ครับ
แม่ทวด
มีฮอดพ่อนมบ่เดี๋ยวนี้
แม่ทวดอาบน้ำยังน่ะ
พ่อนมก็หลาย
โอ้ยวันนี้น้ำดี
อาบแล้วจ้า อาบแล้ว
น้ำดีค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องอยู่กับพี่ๆแอดมินหมู่หลายหมู่หลาย อะไรลูก อุ๊ย แม่เราก็ตื่นสวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะป๊าดหนึ่งพัน
ตอน แต่ว่า วันนี้
อันนี้เพจหลักเหรอ
ได้ข่าว
อ๋อ
ข่าวดีมาบอกว่า อ่า แม่ฮักโทรมาแม่ฮักของน้องฮักเองโทรมาบอกว่า สั่งจัดชุดแล้ว ซื้อรองเท้าให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนี่ผมพูดถึงคนลุกเลยเขาคุยแต่ว่าผมเมื่อคืนนี้แล้วเขาคุยกับผมเมื่อคืนพี่สน
นี่แหละค่ะพี่น้อง แม่แป้งกับแม่ไมค์
พี่สนต้องดูแลลูกหนูดีๆนะขับรถดีๆนะง่วงก็จอดนอนนะอย่าให้รู้นะ
แม่แป้งกับแม่ไมค์
ว่าผู้ใดถามหาแอดมินแปลงกับแม่ไม่
กินข้าวหลายๆหน่อย
รอดูชุดใหม่ของของน้องฮักเพลงนะแม่ฮักเขาตัด
เยอะทุกวันนะ
น้ำหนักลดลงอีกแล้วสองโล
ให้เลย เออนี่แม่ฮักเขาเดี๋ยวไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะเขาไม่ให้เอ่ยชื่อเนาะแม่ฮัก
ยัง บ่บ่ได้นอนเราก็ตื่น ต้องไปตรวจแล้วล่ะ
เอาไว้เซอร์ไพรส์
น้ำหนักลดสองโลแล้วแหม
แม่ฮัก
ก็บ่รู้มันลด
เริ่มมีแม่ฮักแล้ว
หาหมอที่
มาสามวันมีแม่ฮักแล้ว สุดยอดจริง
จ้า อุ๊ย นั่งบ่ได้เดะแม่ ช่วงนี้ช่วงทำมาหากิน
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปทำอะไรหัว หัวคุณพ่อคุณล่ะไอ้หนู
ฮะ
ไอ้หนู
เขาลกงอกตั่วเลาเฒ่า
ไอ้หนู ดกงอกดิ
แม่นม FC ถามว่าแม่นมอาบน้ำหรือยัง
ถอนหัวงอกใครพูดดิพูดออกสื่อหน่อยดิ
อาบแล้วจ้าวันนี้
พูดพูดดกดกหัวงอกใคร
ถอนงอก
แม่นผมแปลอาบแล้วเนาะครับ
งอกใคร
งอกเพราะการใช้
เอ
สถานที่กว้างขวาง
อ
เรามีอายุแล้วเราต้องถอนออก
เราอยู่กันตรงขามบิ๊กอ่าตรงขามแมคโครระยองครับตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ดูแม่กับลูก
วัดเขานางานร้อยยี่สิบ
ซ้ำรักกันเลยนะครับผมหน้าตาก็ซ้ำกัน
นี่ครับพี่น้องเรียบ
ใช่เหมือนกับพี่กับน้องครับผม
ระวังแตก มีแตกอยู่บ่จ้า
แก่เขาแต่ละการเป็นกว่า
คนนี้ละแตนละ
แก่กับผมประมาณแก่แก่ผมประมาณ
สาม สาม
หม้องแตนเลยล่ะเนาะแม่
ยี่สิบ
หม้องแตน เป็นพวงเป็นพวงอยู่ จัก จักหมากจักแตน นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศ
คลิป ขำๆนะครับ ผมจะไปลาม่าใส่ผมนะครับถ้าใครลาม่าใส่ผมผมบอกอย่างเดียวครับ ซื้ออะไรลูกซื้ออะไร
จ้า
ซื้ออะไรถ้าลาม่าใส่เราแล้วต้องซื้ออะไรให้เรากิน
ซื้อมาม่าค่ะ
แล้ว
มาม่าวิ่งลบรถต้มโค้งค่ะ
มันมันเอายากเลย
เห็นไหมลูกสาวถูกใจไหมผัวพูดถูกใจพ่อมากเลย
กินแล้วบ่เขา
เออ
กินแล้วกินกับแกงหน่อไม้
มันแซ่บใช่ไหม
อืม
บ่บอกจ้าเป็นเลยค่ะ
แซ่บเดะ
นี่
มีรุ่นมีรุ่นต้องรุ่นแรง
แซ่บเดะ
ค่ะ
กินแล้ว
ผู้ใดมาบ่ได้แรงเข้ากลุ่มปิดเลยครับ
ยายจะได้กินยาบ่นี่
กิน
ราคาเท่าไหร่ลูก
เป็นทุ่งปุยเหมือน
กูปิดวันนี้ราคาเท่าไหร่
ป๊าด
ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้า
นัดตรวจอีก
อ่
บาทค่ะ
ยามใด
าขายบัตรช่วยพ่อ
หน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ใช่
กะ
ค่ะ
ขายช่วยพ่อขายช่วยเจอใครครับ
มันเป็นเอกชนไหม
วันนี้มีใครบ้างมี
อ๋อแล้วแต่เราสะดวก
เป็น
มี
อย่าพึ่งเด้อเอื้อย
น้องเพลงแล้วก็น้องโซเฟีย
น้องโซเฟียกลับมาด้วยจ้า
กำลังซิ่งมาอยู่ ใครที่ต้องไปซื้อบัตรมาครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วย
นี่เลยค่ะพี่น้อง ลม
เจอกันคลิปนี้
มีร่มเป็นเป็นหย่อม
นานครับ
ๆ มีลมเป็นหย่อม
ฮะ
ๆ
รู้เป็นลมไม่ลมไม่ยอมยอมยอม
แม่แม่นม ขอถามหน่อยคำว่าฝนตกเป็นแห่งๆมันเปียกหรือมันแห้ง
มันก็แห้งนั่นล่ะ
เออ
เขาคือว่าฝนตกเป็นแห่งๆแบบ
เราต้องดูว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาลาว
ภาษาไทยนี่ฝนตกเป็นแห่งๆ
เออ
ก็คือฝนตกเป็นที่ๆไป
ใช่
ครับ
ถ้าภาษาอีสานคือฝนตกเป็นหย่อมๆเขาบอกได้มันก็แห้งมันก็บ่
มันมาจากไทยคือเก่า
มันตกเป็นหย่อม
แห้งแห้งคือมันตกพอแห้งแห้งนี่ล่ะ
อ๋อแม่
ฝนรินริน
ฝนตกเป็น
เนี่ยคนตกเป็นทีที
ผู้ใดสิมาฝนตกพอแห้งแห้งฝนตกมันก็เปียกอะตั่ว
คนตกเป็นที
แอดมิ
แล้วแล้วรถรถต้นเป็นไร
สตาร์ตไม่ติด เครื่องฟิตสตาร์ตไม่ติดเลย
ใช่ไหมอยู่ข้างกับหนูเลยเหรอเขาว่าอะไรเ
มีปัญ
แสดง
ขาบอกว่า
มีปัญหาไฟ
กรมตำรวจล้อมเลยเหรอตำรวจล้อม
งาน
ใช่
หนูเลยเหรอ
ทำไมอะลูก
จังหวัดระยอง
ไป
อั่น
เป็นตัว
จอดนอนบัดนี้ อั่น
อ๋อ
ระบบไฟมัน อั่น ขัดข้องของพี่ต้น
นี่ก็ทุกอย่างเลยกันเลย
นอนข้างกันเดะ
สวัสดีครับ
เห็นแต่เลางุมซาวซาวอยู่
เออ
เอ้า
เจอกัน
อ้ายเป็นหยัง เอ้า อยู่ไสก็อยู่นี่ล่ะเมื่อคืนนี้ก็เลยว่า นี่ค่ะพี่น้องคะ
เกิดสารวัตรเนาเนาะ
แม่นค่ะ
ไม่แต่ที่เรา
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
กินอะไรอะ